กล่าวสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม NJKOPLGFD นะครับผมว่าพากย์เล่นๆแล้วครับก่อนที่ผมจะไปอาบน้ำเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเออแต่คิดเรื่องแบบนั้นมามากพอแล้วฉันที่สู้กับไอ้เจ้านั่นฉันก็แพ้มันอยู่โดยตลอด ตายไอ้เหี้ยเกเออเฮ้ยสลอดได้ไงเนี่ยเออจะกลับมาแล้วโอเคเออเฮ้ยเออเป็นไงล่ะเก๋เคไม่ใช่ดิอื้อฮะฉันเอาจริงแล้วสินะอย่าไม่ได้ไหนกูอย่ามาสิเสียอย่านี่เจอแน่อย่า เจ เค เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าเอาไงล่ะ เจ เค แกเนี่ยได้ถ่ายรูปฉันสักทีเฮ้ยหยุดก่อนเออเออเออทำไงดีทีนี้เออฉันว่าเขาก็จะกลับมาแหละเอาล่ะฉันต้องการให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมเข้าใจหรือเปล่าโอเคฉันจะทำให้นายกลับมาเป็นเหมือนเดิมเออแล้วต้องใช้อะไรล่ะเออเออเดี๋ยวนี้โอเคโอเคเอาล่ะส่วนผสมอ่านี่ไงเอาล่ะส่วนผสมไหนดูซิเออเออไม่รู้สิแม่ต้องการน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่าโอเคเออจริงเหรอเออเออขอจำยาปะไปละเออเออส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นแมวโกโจเออโอโอเคต่อไปก็จะเป็นเออเอออะไรดีอ่ะทีนี้ผมจะฟอกเหรอเออเออเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยเอออืมนายโอเคไหมอ่ะเออฉันส่วนผสมต่อไปก็คือขนมปังจริงเหรอโอเคเฮ้ยได้ฉันขอขนมปังหน่อยเออฮะนายตอนฉันทำไมนายไปดูฉันแล้วยี่อะไรนี่เออโอเคฉันขอขวดนั้นนะไม่เฮ้ยเออแย่เมื่อกี้โอเคมีการไก่โอ้จะกลับมาแล้วเฮ้ยกลับมาแล้ว <coughs> เจ็บคอ